dulu dan ininya ini

ตอขุมตอขุมก็มีดูแต่งมุนนี่อหม อางุมารทอกุมาร mèo mèo <laughs> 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 Nón bồn to ăn uống bãi

อันหนูกระตายอ่ะืมอครับำหรับคิดนี่ขอจบลงแต่อีกเด้อครับกตไล์ก็แร่ก็ที่ตามผมจนขอบุณครับบายบาย